ถ้าผู้ใดนะครับได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือมีเบาะแสเกี่ยวกับแก๊งเงินกู้นอกระบบนะครับสามารถโทรสายด่วนได้ฮะที่เบอร์ 1599 แจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ครับ นะฮะสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเพิ่งการได้เร่งปราบปรามแก๊งเงินกู้นอกระบบนะครับ ที่ถือเอารัดที่ประชาชนนะฮะได้ถือเอารัดเอาเปรียบนะครับผมเก็บเงินดอกเบี้ยเกินอัตรากว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับและก็มีการสร้างความเดือดร้อนให้แก่ลูกหนี้โดยมีศูนย์ป้องกันปราบปรามและการกระทำผิดเกี่ยวกับหนี้นอกระบบนะครับเป็นศูนย์นะฮะรับเรื่องร้องเรียนจากผู้เสียหายทั่วประเทศที่ได้รับความเดือดร้อนจากเงินกู้นอกระบบในหลากหลายรูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับพี่กุ้งครับบ่ว่าสิเป็นแอปพลิเคชันเงินกู้ที่ผิดกฎหมายที่เขาเปิดคอมเข้าไป
ค่ะ
<coughs> ขออภัยฮะ ที่เขาเปิดคอมเข้าไปปั๊บน่ะมันสิมี เว็บกระพริบปิ๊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 บนะให้พวกเฮาผู้เดือดร้อนเรื่องการเงินนี่เข้าไปกดเบิ่งว่าเอ๊ะมีเงินให้กู้บ่นอจังซี่นะครับผู้หลงเชื่อเข้าไปกดก็มีหลายเด้นะฮะพอได้ยืมเงินแล้วนี่พวกแก๊งเงินกู้ซุมื้อนี้เนี่ยก็สิแบบว่าคิดดอกเบี้ยสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดจังซี่นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับแก๊ง หมวกกันน็อกเช่นกันนะครับผมที่ได้รับที่ไปก่อกวนและก็ไปเก็บหนี้กับประชาชนแบบเอารัดเอาเปรียบแบบผิดกฎหมายเช่นกันนะครับพร้อมทั้งการรับจำนำรถที่ผิดกฎหมายต้องบอกว่าหากประชาชนได้รับการเดือดร้อนจากแก๊งเงินกู้ผิดกฎหมายดังกล่าวนะครับหรือมีเบาะแสนะฮะที่เป็นประโยชน์สามารถแจ้งได้นะครับที่เบอร์ 1599 นี่คือสายด่วนเด้นะครับผมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับผมกะให้แจ้งไปต้องบอกว่าเห็นในคลิปข่าวผู้บางคนกะแล่นหนีก็มีได้พี่กุ้ง
ค่ะ ค่ะ1599 นะคะก็โทรไปค่ะคุณผู้ชมเราจะเห็นอยู่นะคะ
แม่น
แก๊งหมวกกันน็อกนี่คือแก๊งที่เพิ่นขับมอเตอร์ไซค์มานั่นแหละนะคะเป็น
ไอ้แว่นตาดำ
นะคะอิหยังต้องดำไปเบิดเลย <laughs> นะคะเป็นเอกลักษณ์นะคะ
นะฮะ ครับ